บอกว่า
หืมว่าไงครับลูก
จะจะ
อะไรนะ หนูเจอตุ๊กตาเฮ้ย เฮ้ย น้องไนล์ นี่มันตุ๊กตาฮักกี้วักกี้นี่นาหนูไปเอามาจากไหนอะลูก
ทำไมสั่งอย่างบ้าน
จากหลังบ้านเหรอ เฮ้ยตุ๊กตาฮักกี้วักกี้นี่เขาห้ามกอดนะลูกหนูไปเอามาทำไม ถ้ากอดแล้วอ่ะใครที่กอดน่ะจะตายรู้หรือเปล่ามันเป็นความเชื่อนะ เออ
จะมานั่งยักษ์จะตานะป๊าป๊า
น่ารักก็ไม่กอดหรอกลูก
เอาก่อนไหนแน่
เฮ้ยน้องไนล์อย่า
หนูดีมันด้วยจ้า
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ เฮ้ย ฮักกี้วักกี้ วิ่งหนีเร็วไปเร็ววิ่งหนีไปไปเร็วเร็วเร็ว มันจะโผล่มาอีกหรือเปล่าเนี่ย ฮักกี้วักกี้
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ พวกเจ้าหนีไม่พ้นหรอก ออกมาซะดีๆ ออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ขุนอย่าพึ่งลูก ไม่ใช่เวลาเล่นนะขุน เดี๋ยวมันมาเห็นเรา เอ้ย ขุน ไม่ใช่เวลานะลูก เฮ้ยขุน เฮ้ย หลบยังไงก็หลบไม่พ้นน่ะน้องไนล์ มันเล่นตามเราไม่หยุดเลยอะ แปลว่า เราต้องหาทางกลับบ้านนะ เฮ้ย แสงอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยแสงอะไรอะ เฮ้ยมันส่องลงมาด้วยน้องไนล์ ตามตำราบอกว่าหนึ่งร้อยปีเวลาที่ดาวโคจรมาซ้อนกันจะเกิดประตูทะลุมิติแล้วเกิดลำแสงพุ่งลงมา หรือว่า นี่จะเป็นประตูทะลุมิติน่าจะใช่แล้วแหละน้องไนล์ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าประตูทะลุมิติแล้วกลับบ้านกันเลยโอเคไหม เดี๋ยวป้านับหนึ่งถึงสามนะ อ่ะยืนขึ้น พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมนะเดี๋ยวป้านับหนึ่งถึงสามแล้วเราวิ่งไปเลยนะ หนึ่ง สอง สามอ่ะไปเลย มาเร็วเขา เร็วๆกลับบ้านกัน